Intel Gen สิบสี่ มีดียังไง ลองมาดูคลิปนี้กันครับ Intel เปิดตัวแล้วกับ CPU Gen สิบสี่ สำหรับฝั่ง Desktop pc อย่างเป็นทางการ ประเดิมด้วย Intel Core ไอ เก้า หรือ Core ไอ เก้า Core ไอ เจ็ด และ Core ไอ ห้า ซึ่งเป็นรุ่นรหัส K Series ทั้งหมด เอาใจสาย Overclock โดยเฉพาะ ชูโรงด้วยตัวท็อปสุดอย่าง Intel Core ไอ เก้า หนึ่งสี่เก้าศูนย์ศูนย์ เค ที่มาพร้อม ยี่สิบสี่ core สามสิบสอง thread เท่าเดิมนี่หว่า และความเร็วสูงสุดถึง หก กิกะเฮิรตซ์ แรงตั้งแต่ในกล่องกันเลย และยังมาพร้อมฟีเจอร์ เอ ไอ ช่วยอำนวยความสะดวกในการ Overclock โดยเฉพาะด้วย ตัว เอ ไอ จะคำนวณให้เลยว่า คุณใช้เมนบอร์ดแบบไหน ชุดระบายความร้อนดีพอไหม จากนั้นก็เสนอวิธี Overclock ที่เหมาะสมให้ โดยลองดูได้จาก Extreme Tuning Utility หรือโปรแกรม Overclock CPU อย่างง่ายจากทาง Intel นี้เอง นอกจาก Core ไอ เก้า แล้วตัว Core ไอ เจ็ด รอบนี้ก็เพิ่มจำนวน core จากเดิม สิบหก core ยี่สิบสี่ thread เป็น ยี่สิบ core ยี่สิบแปด thread ส่วน Core ไอ ห้า ก็มี P-Core Max Turbo สูงสุด ห้าจุดสาม กิกะเฮิรตซ์ กันเลย ด้านประสิทธิภาพนั้นทาง Intel ก็ชูเลยว่าเล่นเกมได้ดีขึ้น ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับค่ายคู่แข่งค่ายนั่นแหละ ใครสนใจตัวไหนก็ไปสั่งจองได้ที่ร้านไอทีชั้นนำในประเทศไทยกันได้ เปิดราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย บาท ไปจนถึง สองหมื่นห้าพันแปดร้อย บาทครับ